อม ไม่ขึ้นราอ่ะ ให้เลย 4 วันไม่ขึ้นรา รับประกัน 4 วันไม่ขึ้นราแน่นอนนะ มาสำหรับใครที่สนใจอยากได้ข้าวเม่าเนาะ พร้อมเปิดรับออเดอร์นะคะ พร้อมเปิดรับออเดอร์เนี่ย อยู่ที่กิโลละ 130 บาท กิโลกรัมละ 130 บาทนะคะ ถ้าใครต้องการสั่งซื้อ ยังไม่รวมค่าส่งนะ เพราะว่าคือลงไปแล้วคือคนสนใจเยอะ เอาพร้อมเปิดรับออเดอร์นะ แต่จะแพ็คให้แบบนี้นะ เพราะว่าทางโรงงานมันเป็น เขาเอิ้นหยัง มันเป็นโรงงานเล็ก มันเป็นแบบไทบ้านเฮ็ดเองค่ะนะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบดั้งเดิม จะทำแบบดั้งเดิมก็คือว่าไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรเลย ก็จะประมาณนี้เนาะ P'TEM ก็จะมาแพ็คเองนะคะ มาแพ็คเอง มารีดอากาศเอง ประมาณนี้นะคะ พร้อมส่งนะคะ รับรองไม่ขึ้นราไม่อะไร เพราะว่าเป็นข้าวเม่าที่คั่วแห้ง 100% นะคะ แล้วก็ไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรเลย คั่วแล้วก็ตำเอาเปลือกออก แล้วก็ตำให้มันแบนๆ แบบนี้ แห้งหอม รับประกัน 100% นะคะ แห้งหอม ไม่ขึ้นราอ่ะ ให้เลย 4 วันไม่ขึ้นรา รับประกัน 4 วันไม่ขึ้นราแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือถุงละ 1 กิโลกรัมนะ ประมาณนี้